เนี่ยเอาผ้ามาเช็ดหน่อย มีผ้า อยู่หน้ารถอยู่ ผ้าเช็ดรถ ดินแดงดงบุรีรัมย์ โอ้เข้าห้องเครื่องเลย ถนนเขาเพิ่งสร้างถนนใหม่เนาะ ดินแดงเขาเทดิน ทีนี้ก็เข้าห้องเครื่อง ไม่กล้าเอาน้ำฉีด ไม่ควรนะ ต้องเช็ดอย่างเงี้ยแหละ เกิดเอาน้ำฉีดก็ต้องไปหาช่างใหญ่เลยทีนี้ เดี๋ยวเข้าสายไฟเข้านั่นเข้านี่วุ่นวายอีก นี่ ไว้เช็ดทำความสะอาด สงสัยต้องไปเช่าร่มตลาดมากางให้ช่างเบิร์ดล่ะ <laughs> ทำงานสู้แดด ก็ตั้งแต่ออกมาก็ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ ปรากฏว่าพอไปเช็คกิโลแล้วก็วิ่งโอ้ เลย คิดยังไงเลย ระยะเวลา หลายเลยนะ หลักพันเลยก็เลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาตัวนี้ไปเช็คน้ำมันเครื่องอะ ดำได้ยัง เพราะว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็วิ่งไปจังหวัดตราดไง ดูสิ ดำไหม แดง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  อ๋อ ไม่ค่อยดำเนาะ ก็ยัง ออกสีส้มๆ ก็ยังดีอยู่ <coughs> นี่ใส่ประกอบไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เปิดไฟเลี้ยวดู อ้าวติดแล้ว โอ้สุดยอดมากติดแล้ว โอ้เจ๋ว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  ติดสองข้างไหม <laughs> โอเคติดทั้งสองข้างอยู่ แน่นอนแน่นอน เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ติดอยู่ ข้างหน้า ยำบางแสน ใช้เวลานานไหมป๋า ตัดเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้เด้อไม่ได้เอายากที่ไหน สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับทางเข้าตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ นี่คือถนนทางเข้าตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะตลาดเมืองสุรินทร์ก็ไปทางนี้ก็เป็นตลาดใหญ่นะฮะ อันนี้ก็เอารถมาให้ช่างเบิร์ดเขา ซ่อมต่อสายไฟเพราะว่าหนูกัดสาย เนี่ยหนูกัดสาย ไฟแก้มรถ คุณผู้ชมครับในปี 2009 นี่รถก็ยังมีไฟแก้มซ้ายอยู่นะครับ ซึ่งเป็นไฟเลี้ยวนะมันจะทำงานพร้อมกันเนี่ย แต่หลังๆใครที่ออกรถ หลังจากนั้นไปจะไม่ค่อยมีไฟแก้มรถเนี่ยสังเกตดูคันกันนี่ไหมไม่มีไฟแก้มรถแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านท้ายหน้าอย่างเดียวเลย แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีไฟแก้มรถเนี่ยไฟแก้มรถคืออะไร คือตรงนี้ฮะไฟแก้มรถนี่ เนี่ย นี่ผมปิดประตูก่อน ไฟแก้มรถ หลังๆรถไม่ได้ทำไฟแก้มนะ นี่ก็ โยโมอากี ไอ้ ดะเพลิงอ้อยเพื่อตาทรายดัด กระนคำทราย คำ ไอ้ไฟแก้มรถนั่นแหละ นะไม่รู้กัดตั้งแต่ตอนไหนน่าจะก่อนหน้านั้นแหละเพิ่งแบบมาเช็คแล้วเจอไง เพิ่งจะเช็คแล้วเจอก็ให้เขาทำให้เสร็จไป จริงหาช่างจือแล้ววันนี้ช่างตือติดงานอยู่บอกว่าถ้าไม่รอผมก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว มันปัญหามันนิดเดียวเนาะก็เลยมาหาช่างเบิร์ด ในตอนนี้เขากำลังไปหาตัววัดหรือยังไงเนี่ยเดินวนไปวนมาอยู่ <laughs> ก็จะติดสติกเกอร์ให้เสร็จเลย ก็ดูแลรถนั่นแหละก็ค่อยทำไปนี่ยังไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มของโรงงานเลย ฟิล์มเป็นฟิล์มโรงงาน เนี่ยฟิล์มโรงงานเนี่ยมองทะลุกระจกไปเห็นคนนั่งเลยนะ มันเป็นฟิล์มโรงงานไงเนี่ยยังไม่ได้ใส่ฟิล์มเลย ก็ ไม่ค่อยได้วิ่งไปไหนนะเรื่องอ่ะ นะฮะ ก็จะไป นานทีก็จะได้ไปจังหวัดตราด รถจะวิ่งไปจังหวัดตราดก็ คุณภรรยาโทรตามให้ไปก็ไป เป็นคนเชื่อเมียครับเขาบอกคนเชื่อเมียแล้วดี ก็เชื่อเมียนะฮะ นี่ก็เลยเอามาให้ช่างเขาแก้ไขปัญหาตรงนี้ไป แก้ไขทีละจุดทีละจุดไป เนาะคนมีรถก็ต้อง มีเงินนะ ไหนจะภาษีไหนจะทะเบียนไหนจะพรบประกันภัยทุกปี ว่าเดียไม่ เอารถมาให้ช่างเขา ทำไฟให้ นี่รถกนรโจต่อคำทราย มันไปกัดสายไฟ ไฟเลี้ยวนี่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวแก้มรถเนี่ยข้างในนะสายมันขาด ไฟไม่ได้ขาดแต่ว่ามันกัดสายขาด ก็เอาไปให้ช่างเขา ต่อสายให้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะตอนนี้ก็เลยช่างเบิร์ดเขา ไปดูสติกเกอร์เขา นะฮะ มันไม่ค่อยได้ขับมันจอดไว้แต่ก็ ต้องดูแลขยันเปิดมาให้หนูมันขึ้น จอดนานขนาดไหนหนูขึ้นได้เนี่ย นี่ต้องเปิดทุกวันต้องเช็คทุกวันอันนี้เอามาวิ่ง วันเสาร์เนี่ย ต้องดูแลเขา ไม่ได้ดูแลรถ เดี๋ยว เกิดปัญหาใหญ่อีกวุ่นวายอีก ต้องมานั่งซ่อมกันแบบนี้แหละ อยู่ทางเข้าตลาดร้านช่างเบิร์ดเบิร์ดประดับยนต์เนี่ย ร้านช่างเบิร์ดประดับยนต์เนี่ยอยู่ทางไปตลาดนะ ใครที่มีปัญหาเรื่อง เรื่องฟิล์มเรื่องเครื่องเสียงเรื่องอะไรก็แวะมาหาช่างเบิร์ดได้เลยนี่เขาเก่งมากคนนี้ ยอมรับเลยฝีมือไม่ธรรมดาครับอยู่คู่เมืองสุรินทร์มาอย่างยาวนานครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องรถนี่ต้องมาหาช่างเบิร์ดเลย ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงพวกอะไรเครื่องฟิล์มกรองแสงอะไรเนี่ย เซ็นทรัลล็อกพวกระบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยฮะก็โดยตรงครับเนี่ยเบอร์โทรก็มีอยู่ 081 063 7616 นะ ก็มาใช้บริการกันได้เนี่ยฮะ ก็มี บริการแบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมที่ มีปัญหาเรื่องดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์เครื่องเสียง พวกฟิล์มนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆก็แวะมาหาช่างเบิร์ดได้เลย ก็รวดเร็วทันใจฮะ นี่ป๋าแกก็อยู่ร้านพอดีเลยวันนี้วันเสาร์ ก็มาเจอกันก็เลย ให้ซ่อมสายไฟไปซ่อมให้มันเสร็จเนี่ยเพราะว่าผมเองก็ อยากให้มันเสร็จไปนะฮะมันยังค้างใจอยู่เพราะว่า รถก็อยากดูแลให้เขาดีที่สุดนั่นแหละ ป๋าแก อะไรเนี่ย แกหาอุปกรณ์แกอยู่ เนาะ นี่ก็รถ14 ปีแล้ว อยู่เป็นเพื่อนกัน เพิ่งเอามาอยู่ด้วยกันก็ต้องดูแล ไม่ดูแลก็ ไม่ได้ ให้รักรถมันรักลูก เนาะ ทางไปตลาดนะคุณผู้ชมครับเนี่ยทางมาตลาดนะคุณผู้ชมเจอสี่แยกยูเมพลาสแล้วก็ตรงไปตลาดนะตรงไปเส้นนี้ก็จะเป็นตลาดสดเมืองสุรินทร์นะตลาดใหญ่ เนี่ยผมอยู่ร้านช่างเบิร์ดนะ ว่าไงป๋า ยังไงอ๋อ มา ก็ไม่เดินมาเรียกเนาะ
เออ
เอาไหนดู มีตัวอื่นไหม
นี่ตัวแบบไหนล่ะ
ตัวแบบไหน
เออ ดูครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะผมอยากยืน
ได้ ดูครับ
เฮ้ยเดี๋ยวปะขึ้นบนสิ
นี่นะ
ตัวไทยเลยจัดไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคได้ละโอเค
นั่นแหละ ไม่ต้องเอาใหญ่นะ
เออเข้าใจรู้ รู้แล้ว
เอา
สีอะไร
มันสีขาวมันตัดสีดำ
เออแหละสีขาว โอเค
เอาประมาณเนี้ยเท่าไหร่ประมาณไหนอ่ะ
เออสด
ไม่ต้องใหญ่เลยอ่ะ
เออ
อ้าวตามไปแบบ
นี่นี่นี่อันนี้ นี่รวมสระ รวมสระมันตัวนี้
ฮะ
รวมตัวนี้ ความสูงนะ
ประมาณได้เล็กกว่านั้นไหม เอาเล็กกว่านั้นนิดนึง
อ๋อนี่2 นิ้วบอกนิดเดียวเอง
2 นิ้วครึ่งเหรอมันที่นั่นไหนอะไม่มีตัวอย่างให้ดูอะ
บอ
ประมาณ
ไอ้3 นิ้วแหละพอดีรวมสระกับ2 นิ้วครึ่ง
ไหนไหนดูปลาวัดเลยสิ
นี่นะ
นี่นะนี่นะโยม
เดี๋ยว
มาจากด้านในเหรอ
บอ
<laughs>
นี่รวมสระ3 นิ้วถ้า3 นิ้วแค่นี้เองนิดเดียว
เออ เออใช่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 สวยสวย
ถ้า รวมสระก็อันนี้4 นิ้ว
4 นิ้ว
ใช่
3 นิ้วครึ่ง
3 นิ้วครึ่งรวมสระนะ
ใช่ใช่
โอเค
สวย จัดไป <laughs> ก็แต่เดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้แหละเนี่ย เออ มา ไอเรียบร้อย อ่ะโอเคคุณผู้ชมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูตอนจบกันแล้วกัน พอวันนี้ต้องไปจัดรายการด้วยรีบๆหน่อยโอเคครับ